ปลาสลิดแดดเดียว ศูนย์การเรียนรู้ตำบลพรุดินนา อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ เจ้าของผลิตภัณฑ์ นางจุรี กัณหกุล อายุ 61 ปี ระดับการศึกษาจบระดับชั้น ปวส ภูมิปัญญา ปราชญ์ชาวบ้าน ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเป็นประธานกลุ่มชีววิถีชุมชนบ้านควน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางจุรี กนกุลนะคะ เป็นประธานของวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ชีววิถีบ้านควน ซึ่งทางกลุ่มได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการอยู่แบบพอเพียง รู้จักการแปรรูป การเอาของที่เหลือใช้มาทำแล้วใช้ใหม่โดยเฉพาะน้ำที่ใช้สำหรับล้างเหม็นคาวของปลา เราก็จะนำจากพืชผักผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวมาหมัก แล้วก็ใช้น้ำตัวนั้นมาล้าง ซึ่งเราจะไม่ใช้สารเคมี โดยทางกลุ่มตอนนี้ก็จะมีการแปรรูปอยู่หลายประเภทนะคะ คือจะมีการแปรรูปปลาแดดเดียว ถึงมีปลาดุก ปลาสลิด ปลาสีเสียด แล้วก็ปลาทูแขก แต่วันนี้เราจะนำปลาสลิดมาเสนอค่ะ ถึงมีส่วนผสมในการหมักเราจะมีน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว เกลือ แล้วก็ปลาสลิดค่ะ ทุกอย่างเราจะทำตามขั้นตอนที่ว่าไม่มีสารเคมีเจือปน แล้วก็รสชาติเป็นที่ถูกปากของผู้ที่ได้ชิม
กลุ่มชีววิถีชุมชนบ้านควน ทำการเกษตรแบบหลากหลาย และพึ่งพิงความสมดุลตามธรรมชาติ สามารถพึ่งตนเองในการทำเกษตรได้อย่างสมบูรณ์ โดยใช้ทรัพยากรในพื้นที่ และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สะสมต่อเนื่องกันมา จนได้รับการยกย่องเป็นผู้นำในการรวมกลุ่มทำชีววิถีในชุมชน เนื่องจากสมาชิกในกลุ่มชีววิถีชุมชน มีการเลี้ยงปลาในพื้นที่เกษตรของตนเองไปด้วย และการเลี้ยงปลามีต้นทุนต่ำ ทำให้เกษตรกรหันมาเลี้ยงปลากันมากขึ้น ปลาสลิดและปลาดุก ทำให้มีกลุ่มสนใจสมัครเข้ามาเพื่อเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ผลิตภัณฑ์ปลาสลิดแดดเดียว ขอขอบคุณค่ะ